มึงมาจากไหน บุรีรัมย์ ทำไมมึงไม่หางานบุรีรัมย์ทำวะ มึงมาหากูทำไมวะ กูก็บอกอยู่ว่าอย่ามา อย่ามา อย่ามา ก็มากัน กลับบ้าน หางานบุรีรัมย์ทำก็มี มันจะหายากได้ยังไง มึงเลือกงานหรือเปล่า มึงเลือกงาน มันก็งานมันมีทุกที่แหละ
ไอ้ที่บ้านผม
อะไรนะ ทำไมโดนรื้อ บ้านโดนรื้อ ทำไมโดนรื้อ
ก็ย่าผมขายให้เขาแล้วครับ
ย่าขาย อ่ะ แล้วย่าไปอยู่ไหน
เขาเอาย่าไปอยู่ด้วย แต่ของผมไม่ที่
ใครเอาย่าไปอยู่ด้วย
คนที่ซื้อที่ครับ
ใครเป็นคนซื้อที่
หลานของย่า แต่ย่านี่คือไม่ใช่ย่าแท้ๆ
อ้าว
พ่อผมเป็นลูก
แล้วทีนี้ยังไงทีนี้
เขาเลยไม่ให้ผมอยู่ที่แล้ว ผมก็ต้อง ก็ที่เขาย้ายชื่อผมมา ผมมาไปดู
มึงอายุเท่าไหร่แล้ว 36 งานก็เยอะ บุรีรัมย์งานมึงงานแบกหามก่อสร้างกรรมกรมึงก็ทำได้หมดแหละ ถ้ามึงไม่เลือกงานน่ะ ทำไมมึงต้องดั้นด้นมา กูก็บอกอยู่ว่าอย่ามา อย่ามา มึงทำให้กูหนักใจ มึงเข้าใจว่ากูหนักใจ มึงมานี่มึงไม่ใช่ว่ามาแล้วมึงจะมาของาน มึงจะมาได้ มันไม่ได้ กูก็บอก กูบอกกี่ครั้งกี่หน กูบอกว่าอย่ามา อย่ามา มึงก็ยังไม่ฟังกู
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่ใช่ร้านนี้หรือเปล่า <laughs> ไปเดิน เดินก่อน เดินก่อน เดินมาก่อน เดินไปก่อน
ไอ้เหี้ย กูว่ามึงกลับบ้านนะ กูรับไม่ได้ เพราะว่า ณ เวลานี้เนี่ย ฟาร์มกูก็คนงานก็เต็มแล้ว ร้านอาหาร มันไม่ใช่ high season มันเป็นช่วง low season ลูกค้ามันก็น้อยลง กูจะเอาเงินเดือนไหนมาจ่ายมึง กูให้ข้าวให้น้ำมึงได้ กูให้ข้าวให้น้ำมึง แล้วก็กินข้าวกินปลา แล้วก็ มึงก็ต้องเดินต่ออะ อะไรนะ ให้โอกาส ทำไมกูต้องให้โอกาสมึงเพราะอะไรอ่ะ กูถามมึง ทำไมกูต้องให้โอกาสมึง เพราะอะไรอ่ะ อยากทำงานมันมีงานเยอะแยะเลยที่จะให้มึงทำอ่ะ ไอ้ห่า ไม่มีงานมึงก็มาหากู ใครก็มาหากู มาหากู เอ็นดูเขาเอ็นเราขาด กูจะไม่มีเงินค่าตัวค่าแรงค่าเงินเดือนให้อยู่แล้ว เนี่ยกูทำไง กูให้มึงที่พักที่หลับที่นอน ให้มึงพักก่อน สักวันสองวันได้ไหม แล้วมึงค่อยไปหางานก็ได้ นะ กูให้มึงที่หลับที่นอนที่พักอาหารการกิน เออ กูดูแลมึง เออ ให้มึงต่อลมหายใจอยู่ที่นี่ก่อนสัก 2-3 วัน เอาไหม เออ แล้วค่อยไปหา เพราะว่ากูรับไม่ได้จริงๆ เข้าใจยัง มึงมาจากไหนนะ บุรีรัมย์ ไหนเอาบัตรประชาชนมาดู ตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ แล้วมึงสภาพนี้คือกินเหล้า มีโรคประจำตัวไหม เหมือนมึงเป็นดีซ่านอ่ะ ตามึงก็เหลืองๆ เป็นป่ะ ได้ไปตรวจบ้างไหม ไปบริจาคเลือดมา แต่ตามึงเหลือง มึงเหมือนเป็นดีซ่านอ่ะ มึงมีโรคประจำตัวไหม มึงไปตัดข้าวโพดนะ มึงลองดู ถ้ามึงตัดข้าวโพดได้ กูจะให้มึงอยู่ แล้วกูไม่บอกด้วยว่ามึงจะได้เงินหรือไม่ได้เงิน ถ้ามึงขยันนะมึงจะอยู่ได้ กูจะให้มึงลองสัก 2-3 วัน ไปนั่งรอ มึงกินข้าวมาหรือยัง อ่ะ เดี๋ยวเอาข้าวให้มันกินด้วยโด้ ตักข้าวให้มันกิน ไปนั่งรอ แต่ละวันครับ คือบอกว่าอย่ามา อย่ามา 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 แล้วเราก็ทิ้งไม่ได้ เนี่ย ติดตามครับว่ามันจะอยู่ได้นานไหม